สวัสดีค่ะพี่ค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสนใจองค์ไหนยังไงนะจ๊ะพี่ภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะคุณลูกค้าสามารถโทรหาแม่ค้าได้เลยนะคะ หรือว่า add ไลน์มาหาหนูได้เลยนะคะ พี่ที่เบอร์โทร 0840659180 จ้ะมาจ้ะพี่จ๋าเรามาดูที่องค์แรกจ้ะพี่ องค์แรกจะปะเดิมด้วยเป็นกล่องนะคะ พี่เขียนว่าพระผงของขวัญนะคะ พี่วัดปากน้ำนะคะ พี่รุ่น3นะจ๊ะพี่นะคะ เปิดมานะคะ พี่สภาพด้านในจะเป็นอย่างนี้จ้ะ อันนี้แม่ค้าไม่สามารถดึงออกได้นะคะ พี่เพราะว่ามันแน่นมากจ้ะพี่นะคะ รายการนี้นะคะ พี่แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆอย่างนี้นะคะพี่นะคะ รายการนี้นะคะ600 บาทจ้ะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นปากน้ำนะคะ พี่รุ่น3นะคะ พี่ตามสภาพนะคะ ส่วนรายการนี้ค่ะ เป็นข้อมือค่ะพี่เป็นข้อมือพร้อมเหรียญปูเอี่ยมนะจ๊ะเป็นข้อมือพร้อมเหรียญปูเอี่ยมเก่าๆสวยๆจ้ะพี่จ๋าตามสภาพนะคะ พี่รายการนี้600 บาทจ้ะพี่นะคะ รายการนี้หนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะ พี่นะคะ ตามสภาพนะคะ ภาพไม่ชัด add ไลน์จ้ะพี่นะคะ เป็นข้อมือปูเอี่ยมนะคะนะคะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะส่วนอันนี้เขาบอกว่าเป็นตะกรุดพ่อทาจ้ะพี่อุ้ย โทษนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อทาจ้ะพี่จ๋าตะกรุดพ่อทานี้ขอไปที่600 บาทนะจ๊ะพี่นะคะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่นะคะ จะมีลงรักนะคะ พี่ลงรักทองหน่อยๆนะคะ พี่นะคะ ตามสภาพจ้ะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆอย่างนี้จ้ะพี่รายการนี้นะคะหนูขอไว้ที่600 บาทจ้ะหนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเป็นตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะจ๊ะส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดหนังเก่าไม่ทราบที่จ้ะพี่รายการนี้600 บาทจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ ตามสภาพเลยนะคะ พี่ภาพไม่ชัดพี่ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ พี่นะคะ เป็นตะกรุดหนังเก่านะคะ พี่ไม่ทราบที่นะคะ พี่รายการนี้600 บาทปลายทาง50 บาทจ้า ส่วนอันนี้ค่ะพี่เป็นตะกรุดยาวค่ะเกลียวๆค่ะ พี่ไม่ทราบที่จะพี่รายการนี้600 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ลงรักทองนะจ๊ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่ลงรักทองนะคะนะคะ รายการนี้หนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจะเป็นตะกรุดเก่าไม่ทราบที่นะคะนะคะ เป็นตะกรุดเก่าไม่ทราบที่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะอันจะเป็นกล่องกำมะหยี่สีน้ำเงินนะคะ พี่พร้อมเต่าค่ะพี่ขารายการนี้หนูขอไว้ที่800 บาทจ้ะพี่นะคะ เขียนว่าพญาเต่ารุ่นสุขใจนะคะ พี่หลวงปู่หลิวนะคะ พี่วัดไร่แตงทองจังหวัดนครปฐมกรรมการนะคะ พี่ค่ะเลื่อมกรอบสวยงามมากจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากนะคะ พี่รายการนี้นะคะ พี่หนูขอไว้ที่800 บาทแต่พี่รับประกันน้ำไม่เข้านะคะ พี่ตามสภาพนะคะเนี่ยค่ะ เก่าๆสวยๆอย่างนี้จ้ะพี่นะคะรายการนี้นะคะ พี่พร้อมกล่องกำมะหยี่สีน้ำเงินนะคะหนูขอไว้ที่800บาทจ้ะ หนูขอไว้ที่800บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะคุณลูกค้าจะได้พร้อมกล่องเป็นอย่างนี้เลยนะคะ พี่นะคะ จะได้พร้อมกล่องอย่างนี้ไปค่ะพี่800บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจากคุณลูกค้าจ๋าส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นเขาเรียกว่า อันนี้จะเป็นหลวงพ่ออะไรจำไม่ได้นะพี่นะคะ อันนี้หนูจำไม่ได้ว่าหลวงพ่ออะไรนะคะ พี่ขอไว้ที่ 1,300 บาทจ้ะพี่นะคะ รายการนี้หนูขอไว้ที่ 1,300 บาทนะคะพี่นะคะปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่นะคะ หนูจำไม่ได้จ้ะพี่ขอโทษมีรอยจานด้วยนะคะพี่นะคะมีรอยจานด้วยค่ะพี่นะคะหนูขอไว้ที่ 1,300 บาทจ้ะพี่หนูค่ะ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทภาพไม่ชัด add ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่รายการนี้ 1,300 บาทจ้ะส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นสลอดกอจ้ะพี่ มีเสียงกิ่งค่ะ มีเสียงกิ่งสลอดกอนะคะพี่เป็นของสมเด็จโตนะจ๊ะเป็นของสมเด็จโตรายการนี้นะคะขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ รายการนี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทนะคะพี่เป็นสลอดกอนะคะพี่ตามสภาพนะคะพี่เป็นของสมเด็จโตนะคะพี่ด้านในจะมีเสียงกิ่งอย่างนี้จ้ะ เป็นเสียงกระดิ่งอย่างนี้นะคะพี่นะคะเสียงกิ่งจ้ะสมเด็จโตนี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้นะคะพี่ขาจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ม้าเสียบนางกับพี่เป็นสีผึ้งนะคะพี่เป็นสีผึ้งม้าเสียบนางครูบาวังจ้ะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่นะคะ เดี๋ยวเปิดก่อน เนี่ยจ้ะพี่ อันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่เป็นสีผึ้งนะคะพี่เป็นสีผึ้งม้าเสพนางครูบาวังนะจ๊ะพี่นะคะรายการนี้นะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่นะคะ รายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะจ๊ะพี่นะคะ ตามสภาพเลยนะคะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่ค่ะด้านในก็จะเป็นมีนกผู้หญิงผู้ชายนะคะพี่ตามสภาพนะคะพี่นะคะครูบาวังม้าเสพนางจ้ะพี่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนอันนี้เขาบอกว่าเป็นกามช้างน้ำหลวงปู่ทิมนะคะพี่รายการนี้ขอไปที่700 บาทจ้ะพี่รายการนี้ขอไปที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้านะคะ เขาบอกว่าเป็นกามช้างน้ำหลวงปู่ทิมนะคะพี่พร้อมเลื่อมกรอบพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังตามสภาพเลยนะคะรายการ มีเสียงกิ่งด้วยนะคะพี่ มีเสียงกิ่งนะคะพี่หนูเขย่าและมีเสียงกิ่งนะคะพี่รายการนี้นะคะหนูขอไว้ที่700 บาทจ้ะรายการนี้ขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะอันจะเป็นเบี้ยแก้ค่ะพี่ไม่ทราบที่นะคะพี่ลวดถักอย่างนี้ค่ะพี่ขารายการนี้นะคะ600 บาทจ้ะ เป็นเบี้ยเก่าเป็นเบี้ยแก้เก่านะคะพี่ไม่ทราบว่าที่ไหนนะคะพี่รายการนี้นะคะหนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าส่วนอันนี้จ้ะไม่ทราบว่าอะไรจ้ะพี่นะคะ ได้มาสภาพนี้ไม่ทราบหลวงพ่อด้วยจ้ะมีรอยจานจ้ะพี่อันนี้ขอไปที่700 บาทจ้ะรายการนี้แม่ค้าขอไปที่700 บาทนะคะพี่นะคะ ไม่ทราบว่าทำมาจากอะไรนะจ๊ะพี่ได้มาสภาพนี้จ้ะพี่มีรอยจานจ้ะรายการนี้หนูขอไว้ที่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ อันนี้เป็นตะกรุดพ่อพิษจ้ะพี่ดอกเล็กค่ะไม่ได้ใหญ่มากอันนี้700บาทจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะมีรอยจานด้วยนะคะพี่ จะมีรอยจานนะคะพี่ขานะคะภาพไม่ชัดยังไงพี่ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมนะคะ0840659180จ้ะรายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะส่วนอันจะเป็นเสื้อยันจ้ะพี่เป็นเสื้อยันหลวงพ่อกลวยนะคะพี่วัดโคสิตารามนะจ๊ะ นะจ๊ะ เป็นเสื้อยันหลวงพ่อกลวยวัดโคสิตารามจ้ะพี่เห็นไหมนะคะเสื้อนี้ขอไว้ที่800บาทนะจ๊ะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะพี่ภาพไม่ชัดพี่อะไรค่ะพี่ข้างๆจะมีเชือกมัดสองจุดจ้ะพี่นะคะอีกฝั่งจะเป็นอย่างนี้อันนี้ให้ดูคร่าวๆนะคะพี่นะคะ นะคะพี่เป็นเสื้อยันหลวงพ่อกลวยนะคะพี่ตามสภาพนะคะพี่หนูขอไว้ที่800บาทจ้ะหนูขอไว้ที่800บาทค่าเดินทางบ้านละ50บาทจ้ะพี่จ๋าพร้อมโอนทางร้านจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะพี่จ๋านะคะทางร้านจะส่งสินค้าเป็นสินค้าด่วนนะคะคุณลูกค้า แป๊บนึงนะจ๊ะ พับก่อนพับก่อนนะคะเป็นเสื้อหลวงพ่อกลวยนะคะพี่800บาทนะคะพี่ปลายทาง50บาทนะคะพร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจากคุณลูกค้าโอเคนะคะ มาดูอันนี้กันต่อจ้ะพี่ ได้มา2ตัวคู่กันค่ะพี่ขอตัวละ700บาทจ้ะนะคะ ขอตัวละ700บาทจ้ะพี่อันนี้คือตัวเมียจ้ะ700บาทจ้ะพี่นะคะ อันนี้คือตัวที่1นะคะพี่ตัวเมียนะคะพี่ ตัวเมียจ้ะ700บาทจ้ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นตัวที่2จ้ะ ตัวที่2ค่ะพี่นะคะ ตามสภาพจ้ะตัวนี้ขอไว้ที่700บาทเช่นกันจ้ะพี่จะปิด2ตัวก็ได้พี่หนูจะปิดตัวเดียวก็ได้จ้ะพี่จ๋านะคะส่วนองค์จะเป็นขุนแผนปุทิมจ้ะพี่นะคะด้านหน้ามีตะกรุดจุดๆด้านหลังก็จะเป็นอันเล็กๆอย่างนี้จ้ะพี่นะคะเต็มหลังจ้ะพี่นะคะรายการนี้นะคะพี่หนูขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะอันนี้ก็จะเป็นหลวงปู่ทิมเช่นกันจ้ะพี่จ๋ารายการนี้ก็500บาทจ้ะพี่นะคะ รายการนี้ก็500บาทนะจ๊ะพี่ตามสภาพนะคะพี่นะคะขุนแผนปู่ทิมจ้ะ500บาทปลายทาง50บาทจ้ะ หลวงพ่อพรหมค่ะพี่หลังตอรี่จ้ะพี่500บาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะ สนใจยังไงนะจ๊ะพี่จ๋าภาพไม่ชัดยังไงหรือว่าภาพเบอร์แม่ค้าไปเร็วนะพี่ add ไลน์หาหนูได้เลยจ้ะพี่0840659180จ้ะรบกวนคุณลูกค้าใหม่คุณลูกค้าก็กดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะพี่หลวงพ่อทวดไม่ทราบที่จ้ะ เอ้ยไม่ทราบพิมพ์ เป็นหลวงพ่อทวดนะคะหนูไม่ทราบว่าพิมพ์อะไรนะคะพี่ได้มาสภาพนี้รายการนี้500บาทปลายทาง50บาทจ้ะ หลวงปู่ทิมจ้ะพี่จ๋าเหรียญปู่ทิมสวยงามมากจ้ะพี่จ๋าเหรียญนี้500บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ตามสภาพเลยนะคะพี่ภาพไม่ชัดพี่ add ไลน์นะคะพี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะคะเบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์นะคะพี่ขาทางร้านใช้เบอร์เดียวกันนะจ๊ะพี่ทางร้านใช้เบอร์เดียวกันจ้ะพี่เหรียญนี้500บาทจ้ะพี่ องค์นี้หนูไม่ทราบว่าเหรียญอะไรจ้ะพี่นะคะเดี๋ยวอ่านก่อนหลวงพ่อรวยไหมจ๊ะพี่นะคะอ๋อเป็นเหรียญพ่อรวยจ้ะพี่จ๋าจะมีไก่อยู่ข้างๆนะคะ พี่จะมีไก่อยู่ข้างๆท่านนะคะ พี่นะคะ พี่เห็นไก่2ตัวไหมคะพี่รายการนี้500บาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋าปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกล่อมนะจ๊ะพี่รายการนี้ก็500บาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะพระแต่ละองค์แต่ละ EP นะคะ พี่ขาราคาอาจจะไม่เท่ากันนะคะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกล่อมนะคะ พี่ขารายการนี้500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาปูเอี่ยมนะคะพี่นะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะพี่นะคะ พันเชือกเก่าแล้วก็เลื่อมกรอบพลาสติกเก่าๆอย่างนี้จ้ะพี่รายการนี้นะคะ หนูขอไว้ที่600บาทจ้ะ รายการนี้หนูขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่ ส่วนองค์จะเป็นเหรียญปูดูนะคะ พี่ขานะคะ รายการนี้ขอไว้ที่700บาทจ้ะพี่นะคะ จะเป็นสีทองนะคะพี่นะองค์ท่านจะเป็นสีทองจ้ะพี่นะคะ เริ่มกรอบพลาสติกกันน้ำนะคะ พี่ขารับประกันน้ำไม่เข้านะคะ พี่ขาตามสภาพเลยนะคะ พี่รายการนี้นะคะ หนูขอไว้ที่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะเหรียญกลมพ่อกลวยจ้ะพี่จ๋ารายการนี้ขอไว้ที่600บาทจ้ะพี่นะคะ กอสวยๆอย่างนี้จ้ะพี่จ๋าตามสภาพเลยนะคะ พี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋ารายการนี้นะคะ หนูขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่เป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกลวยจ้าส่วนองค์นี้จ้ะพี่จ๋าไม่แน่ใจว่าเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินอ๋อเป็นเหรียญพ่อเงินจ้ะพี่จ๋าเริ่มกรอบพลาสติกก่อเช่นกันนะคะ พี่เปิดหน้าเปิดหลังนะคะ พี่600บาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะ600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นเหรียญพ่อเงินนะคะ พี่ด้านหลังจะเป็นยันอย่างนี้นะคะ พี่ตามสภาพเลยนะคะ พี่ขาแม่ค้าหมองมาได้สภาพนี้นะจ๊ะรายการนี้ขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทจ้ะอันนี้ไม่แน่ใจเป็นปู่นาคหรือเปล่านะคะ พี่ขานะคะ ถัก หุ้มลวดนะคะ พี่ถักลวดนะคะ พี่นะคะ ถักลวดเก่าๆนะคะ พี่รายการนี้ขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะปิดตาจ้ะพี่จ๋าเป็นปิดตาแร่บางไผ่จ้ะพี่องค์นี้700บาทจ้ะพี่นะคะ แต่ไม่ทราบว่าพิมพ์อะไรนะคะ พี่แต่เขาบอกว่าเป็นแร่บางไผ่นะจ๊ะพี่จ๋าตามสภาพเลยนะคะ พี่700บาทจ้ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋ารายการนี้500บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมเก่าๆนะคะ พี่นะคะ ตามสภาพนะคะ พี่นะคะ ได้มาสภาพนี้จ้ะพี่จ๋านะคะ สวยงามมากจ้ะพี่รายการนี้ขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาท ตรงนี้เหมือนตอกเลขนะคะ พี่เหมือนตอกเลข9กับเลข3นะคะ พี่เป็นเลขแอโรบิกไทยนะคะ พี่นะคะ อันนี้500บาทจ้ะพี่ ส่วนที่เป็นปิดตาหลังแบบฝังตะกรุดจ้ะพี่จ๋ารายการนี้600บาทจ้ะพี่นะคะ ฝังตะกรุดทั้งหน้าทั้งหลังนะคะ พี่ตามสภาพเลยนะคะ ขอไปที่600บาทปลายทาง50บาทจ้ะนางพญาอกนูนจ้ะพี่อันนี้500บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ผิวดำๆนะคะ พี่นะคะ ตามสภาพนะคะ พี่นางพญาอกนูนนะคะ พี่นะคะ500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ อันนี้จะเป็น ลืมแล้ว ไม่ทราบที่จะพี่ นะคะ เรื่องพลาสติกเก่าค่ะพี่นะคะ นะคะซุ้มกอซุ้มกอจะพี่ซุ้มกอขออภัยจะพี่บางทีก็ลืมนะคะพี่เพราะว่า พระชื่อเยอะนะคะพี่นะคะ ซุ้มกอนะคะพี่เลื่อมกรอบพลาสติกเก่านะคะพี่เปิดหน้าเปิดหลังนะคะพี่รายการนี้นะคะขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้าฝากคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่กดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะพี่เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะคะพี่จะได้เห็นพระดีๆเด็ดๆพระหลุดนะคะพี่ขาจากช่องการะเกตุพุทธคุณนะคะนะคะพี่ขารายการนี้จะเป็นปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าจะพี่เริ่มจับขอบเก่านะคะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะพี่รายการนี้หนูขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นพ่อกันจ้ะพี่จ๋ารายการนี้600บาทจะเป็นเช่นกันจ้ะพี่นะคะ เป็นเหรียญเก่าๆสวยๆจ้ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะพี่นะคะตามสภาพนะคะ600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะปิดตายันยุ่งจ้ะพี่จ๋านะคะเป็นพระปิดตายันยุ่งนะคะพี่รายการนี้500บาทจ้ะ แม่ค้าไม่ทราบว่าเนื้ออะไรนะคะพี่ได้มาแบบนี้เลยนะคะพี่นะคะ เป็นพระปิดตายันยุ่งจ้ะพี่500บาทจ้ะรูปหล่อเก่าโบราณไม่ทราบที่จ้ะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่จ๋าผิวแห้งๆอุดก้นอุดอย่างนี้นะคะพี่นะคะ เนื้อเป็นมันแผบจ้ะพี่จ๋ารายการนี้500บาทปลายทาง50บาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อพระไสยจ้ะพี่จ๋าจังหวัดหนองคายนะคะพี่รายการนี้600บาทจ้ะพี่นะคะ ใต้ฐานจะเขียนว่าหลวงพ่อใสนะคะพี่นะคะตามสภาพนะคะพี่เนื้อจะเป็นสีทองนะคะพี่ตรงหน้าผากท่านเอกลักษณ์ของท่านจะมีเพชรเม็ดโตๆจ้ะพี่จ๋านะคะ600บาทจากหลวงพ่อพระใสจ้าปิดตาชีโบพิมพ์กบจ้ะพี่นะคะรายการนี้500บาทค่ะพี่นะคะ500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่นะคะเป็นพระปิดตาชีโบพิมพ์กบตามสภาพนะคะพี่500บาทจ้ะ พระกิ่งเก่าไม่ทราบที่จ้ะพี่รายการนี้500บาทจ้ะพี่นะคะ ปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะเป็นพระกิ่งเก่าไม่ทราบที่จ้ะเหรียญปู่เอี่ยมจ้ะพี่รายการนี้500บาทจ้ะพี่นะคะ ลงรักทองนะคะพี่ตามสภาพนะคะเนี่ยค่ะสวยงามมากด้านหลังจะเป็นยันอย่างนี้จ้ะพี่นะคะรายการนี้หนูขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะเหรียญหลวงพ่อทองสุขจ้ะพี่นะคะเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะคะพี่วัดตโนดหลวงนะคะพี่นะคะรายการนี้นะคะพี่ด้านหลังจะมีตะกรุดดอกเล็กอยู่1ดอกจ้ะพี่ตามสภาพนะคะหนูขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงจ้ะพี่500บาทจ้ะส่วนอันนี้จ้ะพี่หนูไม่ทราบว่า เนื้อด้านในเขาทำมาจากอะไรจ้ะพี่นะคะแต่แกะรูปเหมือนเป็นพระพุทธนะคะพี่นะคะพร้อมเลื่อมกรอบพลาสติกเก่าๆค่ะพี่ขานะคะด้านหลังจะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะและประกันน้ำไม่เข้าแน่นอนจ้ะพี่จากรายการนี้700บาทจ้ะพี่ รายการนี้หนูขอไว้ที่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะเป็นพระพุทธนะคะพี่นะคะรูปเหมือนพระพุทธนะคะพี่แต่ไม่ทราบว่าเขาใช้เนื้ออะไรแกะนะคะพี่อันนี้700บาทจ้า คุณแผนจ้ะ พร้อมถักลวดจ้ะพี่นะคะรายการนี้600บาทจ้ะพี่นะคะ ถักลวดเก่าๆอย่างนี้นะคะพี่นะคะ ตามสภาพเลยนะคะพี่นะคะรายการนี้นะคะพี่ขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้า EP นี้มีแค่นี้นะคะพี่สนใจองค์ไหนยังไงภาพไม่ชัดยังไงพี่ไลน์หาหนูจ้ะพี่0840659180จ้าฝากกดติดตามด้วยนะคะพี่สวัสดีค่ะ